อันนี้คือสุสานใต้ดินใต้เชิงผานะครับเพื่อนๆ เจอบอสนะครับ แต่ไม่รู้ว่าคืออะไรข้างในเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ มันจะเป็นหมอกสีนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นบอส เข้าไปในหมอกเลยครับเพื่อนๆ สุนัขเฝ้าสุสานพฤกษา อุ้ย อือหือ อือหือ โอ้โห มาซี่เพื่อน มาซี่ เดี๋ยวผมต้องไปก่อนนะครับ นิดนึง โอ้โห ได้เลยเพื่อน ทีเดียวเรียบร้อยนะครับ สุนัขเฝ้าสุสานพฤกษานะครับเพื่อนๆ โอเค ได้ธุลีทหารรับจ้างไคเดนนะครับ โอ้โห อือหือ ดูมันเอาคนมาเลยครับเพื่อนๆ จะกลับไปทางเข้าหรือไม่ โอเค อันนี้พาขึ้นไปทางเข้านะครับ เดี๋ยวผมขอดูว่ามันมีอะไรให้เก็บบ้าง กลับไปทางเข้านะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับที่สุสานใต้ดินใต้เชิงผานะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นทะเลซาบริเออร์เนียนะครับ ตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ มันจะเป็นประตูทางเข้าตรงนี้นะ ในแผนที่นี้ก็คือตรงนี้นะครับ มันจะมีพรให้เราขออยู่ตรงนี้นะครับ มี มีอยู่อันหนึ่งด้วย โอเคนะครับเพื่อนๆ